สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ KORAPI Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีข่าวจากรอบโลก มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เหลือมยักษ์ 9 เมตร พุ่งจู่โจม กัดแขนชาวสวน ปล้ำสู้สุดใจ ปาฏิหาริย์หนีรอดมาได้ ก่อนถูกเขมือบ ถือเป็นเหตุการณ์ระทึกที่สร้างความหวาดผวา แก่คนในชุมชนเป็นอย่างมาก เมื่อชาวสวนรายหนึ่งหวิดตกเป็นเหยื่อของงูยักษ์ หลังถูกงูทำร้าย ขณะออกไปทำสวนบริเวณเนินเขา ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิง ต้องระดมกำลังชุดใหญ่เข้าจับงูดังกล่าว ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลย จากรายงานข่าวของเว็บไซต์ taga.id เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2564 มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดสุลาเวสีใต้ ประเทศอินโดนีเซีย โดยในตอนนั้น นายสยารุน อายุ 47 ปี ตั้งใจอยากจะเข้าไปทำสวนพริกในพื้นที่บริเวณเนินเขา ดังนั้นเขาจึงเข้าไปถางหญ้าเพื่อเคลียร์พื้นที่ โดยเขาใช้มีดฟันพุ่มไม้ที่ขึ้นอยู่ในสวนของเขา แต่ทันใดนั้น ขณะที่เขากำลังใช้มีดฟันพุ่มไม้อยู่นั้น อยู่ๆก็มีงูขนาดยักษ์พุ่งตรงเข้ามากัดแขนของเขา จากนั้นเจ้างูยักษ์ก็ออกแรงต่อสู้เพื่อที่จะรัดตัวสยารุน ทำให้ทั้งสองต่อสู้กันไปมา และเขาต้องดิ้นรนปล้ำสู้กับงูก่อนจะหนีรอดออกมาได้ ไม่งั้นเขาจะต้องถูกงูยักษ์เขมือบเป็นแน่แท้ จากนั้นสยารุนก็ถูกนำตัวส่งไปยังคลินิกชุมชน เพื่อรักษาแผลที่ถูกงูกัดที่แขน ทั้งนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในพื้นที่ทราบข่าว ก็ระดมกำลังเข้าปฏิบัติการตามหางูดังกล่าวทันที แต่ภารกิจครั้งนี้มีอุปสรรคเล็กน้อย เนื่องจากสภาพของพื้นที่ซึ่งเป็นเนินเขา เจ้าหน้าที่และชาวบ้านต้องใช้เวลาในการตามหางูนานร่วมชั่วโมง จึงพบงูยักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในซอกหิน แต่ถึงแม้ว่าจะเจอตัวแล้ว แต่การจับงูก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เนื่องจากงูตัวดังกล่าวเป็นงูเหลือมที่มีขนาดใหญ่และก้าวร้าวมาก มันพยายามต่อสู้และทำร้ายเจ้าหน้าที่ แต่ว่าในที่สุดเจ้าหน้าที่ของเราก็จำเป็นต้องฆ่างูตัวนี้ โอ้ ทางด้านมิสตาฮุดดิน หัวหน้าชุดปฏิบัติการดังกล่าวเปิดเผยว่า งูยักษ์ถูกจับได้หลังทำร้ายชาวสวนที่เข้าไปทำสวนในหมู่บ้านบาบัง เขตลารอมปองใต้ประเทศอินโดนีเซีย โดยพบว่างูตัวนี้มีขนาดใหญ่มาก ลำตัวยาวถึง 9 เมตร มีน้ำหนักประมาณ 70 กิโลกรัม ทั้งนี้หลังจับงูได้เจ้าหน้าที่ต่างก็ช่วยกันหามซากงูออกมาจากสวน เพื่อนำไปฝังไว้ในพื้นที่อื่น ซึ่งก็จำต้องใช้กำลังผู้ชายไม่ต่ำกว่า 6 คนในการแบกซากงูยักษ์ตัวนี้ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจาก taka.id และกระปุก .com มากนะคะ เมื่อดูคลิปนี้เสร็จแล้ว คุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันเช่นไรบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่าง แสดงความคิดเห็นกันนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ